สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยจะนำท่านไปเที่ยวชม วัดเวียงล้อม อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย เป็นวัดที่มีสิ่งก่อสร้างสีทองอารามสวยงาม ตามแนวคิดดึงคนเข้าวัด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเลย และปัจจุบันนี้กำลังเป็นที่ได้รับความนิยม มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ ได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันอย่างไม่ขาดสาย เชิญรับชมครับ วัดเวียงล้อม เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ตั้งวัดเมื่อ พอศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง รับวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ประวัติวัดเวียงล้อม ตามคำบอกเล่าของคุณตาประดิษฐ์จูมชนะ ได้รับฟังจากคนเฒ่าคนแก่เล่าว่า แต่ก่อนวัดบ้านนาด้วง ตั้งอยู่สาธารณสุขอำเภอนาด้วงในปัจจุบัน ตอนนั้นวัดนี้มีเจ้าวาดคือพ่อใหญ่ศิลาจันทเสนเป็นพระอยู่วัดนี้ ต่อมาวัดนี้ก็เป็นโรงเรียนไปด้วย และได้ย้ายโรงเรียนจากวัดไปอยู่โรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วงในปัจจุบัน พอวัดแห่งนี้ร้าง คุณตาคำตันและคุณตาโสมขันธสิทธิ์หรือพ่อตาบัวได้พาชาวบ้านไปถากถางป่าในเกาะวัดเวียงล้อมปัจจุบัน ซึ่งสมัยนั้นคุณตาคำตันเล่าว่าตรงนี้เป็นเกาะเป็นค่ายทหารเก่า บนเกาะแห่งนี้มีประตูทางเข้าออกทางเดียว มีคูน้ำล้อมรอบ เวลามีข้าศึกมา ชาวบ้านต้องเข้าไปอยู่ในค่าย คูน้ำล้อมรอบนั้นขุดเอาไว้ให้ศัตรูหลงพลาง โดยการนำใบไม้ไปปิดพลาง และเอาดินโรยหน้าไว้ พอศัตรูเห็นว่าเป็นพื้นดินเดียวกัน ก็จะไปเหยียบแล้วก็จะตกลงไปในคูน้ำแห่งนี้ หลังจากตั้งวัดเสร็จ จึงตั้งชื่อว่าวัดเวียง วัดเวียงล้อม ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบ ไร่ เดิมพื้นที่เป็นป่าโคก ป่าไร่ และป่าดงดิบ มีร่องลึกล้อมรอบ และมีทางเข้าออกเพียงทางเดียว โดยมีพระอาจารย์สมยาเดินทางมาเป็นเจ้าวาด ในช่วงที่ได้เริ่มก่อสร้างวัด และเริ่มสร้างอุโบสถภายในวัด พระอาจารย์ก็ได้ถึงแก่มรณภาพ ต่อมาพระอาจารย์สิริพัฒโนดม หรือหลวงตาอ้วน เจ้าวาดองค์ปัจจุบัน ก็ได้เข้ามาบูรณะวัดอีกรอบ โดยการนำไม้มาปิดรอบๆร่องลึก และเริ่มก่อสร้างหอระฆัง หอกลอง ในช่วงปีพศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า และมีการปรับปรุงพัฒนาวัดให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น โดยการทาสิ่งก่อสร้างเป็นสีทองเหลืองอารามไปทั่วทั้งวัด เพื่อความสวยงามและเปลี่ยนจากวัดที่เงียบสงบให้เป็นวัดที่มีสีสันงดงามเพื่อดึงคนเข้าวัดให้นักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนได้ไปเที่ยวและศึกษาธรรมะ ซุ้มประตูโขง สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นซุ้มประตูรูปทรงปราสาท หน้าจั่วประดับด้วยปูนปั้นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ล้อมรอบด้วยลายไทยเครือกนก ที่เสาซุ้มประตูทั้งสองข้าง มีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณอยู่สองตน เป็นนายทวารเฝ้าประตู มีกำแพงวัดเป็นแนวยาวบนกำแพงมีปูนปั้นรูปเสมาธรรมจักรและมีรูปปั้นพญานาคเลื้อยอยู่ข้างบนตามแนวกำแพงซึ่งทั้งซุ้มประตูและแนวกำแพง และรูปปั้นพญานาคนี้เป็นสีทองอารามสวยงามมาก เสาอโศกวัดเวียงล้อมหรือสวนหย่อมตั้งอยู่ที่บริเวณลานด้านหน้าพระอุโบสถเสาด้านล่างเป็นรูปช้างสี่เสียนบนเสียนช้างเป็นเสากลมประดับด้วยลายไทยเป็นแท่นประดิษฐานพระพุทธรูปปางประธานพรบริเวณลานด้านหน้าเสาอโศกมีแท่นพระนอนเทวดานักรบ กวางและช้าง พระสังกัจจายเป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะอ้วนพรุยใบหน้ายิ้มร่าเริงสดใสอยู่ตลอดเวลา ใบหูยาวจรดบ่าอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขสมหวังเชื่อว่าการบูชาจะบังเกิดความเป็นสิริมงคลสามประการแก่ตนเองและครอบครัวคือมีโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์มีสติปัญญาปฏิภาณเฉียบแหลม มีความงาม และความมีเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยม พระอุปคุตการบูชาพระอุปคุตเพื่อให้มีความสำเร็จในชีวิตและความร่ำรวยเชื่อว่าผู้ใดใส่บาตรให้แก่พระอุปคุตหรือบูชาท่านอย่างสม่ำเสมอ ก็จะพบกับชีวิตที่ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้อย่างรวดเร็ว พระอุโบสถด้านหน้าเป็นปูนปั้นรูปธรรมจักรมีกำแพงแก้วล้อมรอบมีซุ้มทางเข้าสี่ด้าน เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กก่ออิฐถือปูน สถาปัตยกรรมแบบศิลปะไทยสมัยรัตนโกสินทร์ หน้าบันประดับด้วยรูปพญาหงส์สองตัว ล้อมรอบด้วยลายไทยเครือกนกตลอดทั้งหน้าบัน หลังคาพระอุโบสถเป็นกระเบื้องดินเผา ตามยอดจั่วหลังคาประดับด้วยช่อฟ้า ใบระกาและหางหงส์ ประตูและหน้าต่างเป็นซุ้มปราสาท บานประตูและหน้าต่างเป็นไม้แกะสลักลายไทยอย่างสวยงาม พระอุโบสถมีสีทองตั้งเด่นเป็นสง่า และรายล้อมไปด้วยรูปปูนปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผม พระศิวลี พระปางอุ้มบาท และพระปางลำพึง ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธาน และมีพระพุทธรูปพระอัครสาวกคือพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรเป็นบริวารใช้เพื่อประกอบพิธีกรรมทางสงฆ์ ศาลารมเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กก่ออิฐถือปูน สถาปัตยกรรมแบบศิลปะไทยสมัยรัตนโกสินทร์ หน้าบัน ประดับด้วยรูปลายไทยเครือกนก ด้านหน้าศาลามีรูปปูนปั้นมนุษย์สิงห์คู่ ภายในประดิษฐานพระนาคปรกพระประจำวันเสาร์และพระปางสมาธิพระประจำวันพฤหัสบดี ศาลานี้ใช้สำหรับจัดกิจกรรมงานรัฐพิธีต่างๆ พระปางนาคปรกสมัยขอม ตั้งอยู่ถัดจากซุ้มประตูวัดข้างศาลารม ประดิษฐานบนแท่นประดับด้วยปูนปั้นลายไทยและธรรมจักร เป็นพระพุทธรูปประจำคนเกิดวันเสาร์ลักษณะปางอยู่ในอริยบทท่านั่งขัดสมาธิ โดยมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลมจนเป็นบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมเหนือพระเศียร เป็นพญานาคเก้าเศียรมีเทวดานั่งพนมมืออยู่ทั้งสองข้าง พระปางถวายเนตรตั้งอยู่ด้านข้างของศาลารมเป็นพระประจำวันของคนเกิดวันอาทิตย์ พระปางลำพึง ตั้งอยู่ด้านข้างของศาลารมเป็นพระประจำของคนเกิดวันศุกร์ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ตั้งอยู่ถัดจากศาลารม ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร โดยเป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา และเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์คอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่มีขุมทรัพย์มหาศาล เชื่อกันว่าผู้ที่ได้บูชาท้าวเวสสุวรรณ จะมีอำนาจวาสนาบารมีบันดาลโชคลาภปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเจริญก้าวหน้าร่ำรวยเงินทอง ศาลาการประเรียนเป็นอาคารไม้โบราณ ที่แผ่นฝาทาสีทอง ศิลปะแบบไทยอีสานพื้นบ้าน มีเสาไม้จำนวนมาก ภายในตั้งภาพถ่ายหลวงตาอ้วน และประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยจำนวนสี่องค์ พระธาตุนาด้วงมงคลสิริแห่งวัดเวียงล้อม เป็นพระธาตุเจดีย์องค์สีเหลือง มีลักษณะรูปทรงแบบสี่เหลี่ยม แบ่งเป็นสามชั้น แต่ละชั้นลดหลั่นกัน ทุกชั้นประดับด้วยซุ้มปราสาทรอบทุกด้าน เรือนยอดมีลักษณะคล้ายพระธาตุพนม ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของพระธาตุในภาคอีสาน ด้านหน้านอกกำแพง มีรูปปูนปั้นหลวงปู่ทวด และสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ในกำแพงมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางต่างๆอยู่โดยรอบ มีประตูเข้าไปในห้องโถงใต้พระธาตุได้ ภายในประดิษฐานพระแก้วมรกต พระพุทธรูปปางสมาธิ และพระพุทธชินราชจำลอง เมื่อวันที่ แปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในเจดีย์ดังกล่าว จึงทำให้วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักและเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของอำเภอนาด้วง เจดีย์เก็บอธิธาตุพระอาจารย์สมยา เป็นเจดีย์รูปทรงศิลปะแบบอีสานปิดทึบทั้งสามด้าน ด้านหน้ามีรูปปั้นกวางคู่ ข้างทางขึ้นทั้งสองข้าง มีบันไดพญานาคคู่ มีประตูกระจกถูกปิดล็อกไว้ ภายในบรรจุอธิธาตุของพระอาจารย์สมยาปะวิโร อดีตเจ้าอาวาสวัดเวียงล้อม และมีรูปปูนปั้นพระนอนประดิษฐานอยู่บนแท่น หอกลองมีสถาปัตยกรรมการก่อสร้างเป็นแบบผังสี่เหลี่ยม ยกพื้นสูงเปิดโล่ง ประดับด้วยลายไทย เรือนยอดเป็นเจดีย์รูปทรงศิลปะแบบอีสาน ทางขึ้นเป็นบันไดพญานาคคู่ ภายในมีแท่นตั้งกลองเพลขนาดใหญ่หนึ่งใบ เจดีย์หุ่นขี้ผึ้ง พระครูสิริพัฒโนดม สร้างไว้เพื่อหลวงตาอ้วนมรณภาพ เป็นเจดีย์รูปทรงศิลปะแบบอีสานปิดทึบทั้งสามด้าน ด้านข้างมีแท่นประดิษฐานพระปางเลไล ทางขึ้นเป็นบันไดพญานาคคู่ มีประตูกระจกเปิดปิดได้ ภายในมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของพระอาจารย์สิริพัฒโนดม หรือหลวงตาอ้วน เจ้าอาวาสวัดเวียงล้อมองค์ปัจจุบัน หอระฆังมีสถาปัตยกรรมการก่อสร้างเป็นแบบผังสี่เหลี่ยม ยกพื้นสูงเปิดโล่ง ประดับด้วยลายไทย เรือนยอดเป็นเจดีย์รูปทรงศิลปะแบบอีสาน ด้านหน้าประดิษฐาน รูปปูนปั้นพระพุทธเจ้าน้อย ปางชี้ฟ้าชี้ดิน และพระพุทธรูปปางมารวิชัย ทางขึ้นเป็นบันไดพญานาคคู่ ภายในใช้แขวนระฆังจำนวนหนึ่งใบ หอคอง มีสถาปัตยกรรมการก่อสร้างเป็นแบบผังสี่เหลี่ยมยกพื้นสูง เปิดโล่งประดับด้วยลายไทย เรือนยอดเป็นเจดีย์รูปทรงศิลปะแบบอีสาน ด้านหน้าประดิษฐาน รูปปูนปั้นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และพระพุทธรูปปางสมาธิ ทางขึ้นเป็นบันไดพญานาคคู่ ภายในมีของแขวนอยู่จำนวนหนึ่งใบ ที่เก็บอัฐิเป็นแท่นรูปสี่เหลี่ยมทรงสูง ด้านบนประดับด้วยรูปปูนปั้นพระพุทธรูปหรือเทวดา เป็นที่เก็บอัฐิของชาวบ้านโดยทั่วไป ตั้งเรียงรายกันเป็นแนวอยู่ริมถนนอย่างสวยงาม ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากภายในบริเวณวัด นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสิ่งก่อสร้างและรูปเคารพอื่นๆให้ท่านได้รับชมอีก ขอเชิญรับชมความสวยงาม สภาพและบรรยากาศทั่วไปของวัดครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ จะได้นำท่านไปเที่ยวชม วัดโบราณ วัดสวย วัดดัง วัดที่มีชื่อเสียง สถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งเป็นที่นิยมของประชาชนและนักท่องเที่ยวอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ